มาดูมะละกอกันนะครับมะละกอ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนคุณครูสุภรัตน์โอ้มะละกอต้นนี้ สุดยอด อันนี้มันไม่ใช่แขกดำนะ
แรง
ฮอลแลนด์เออแขกฮอลแลนด์ แขกดำมันจะเป็นอีกแบบอีกแบบหนึ่ง
แขกแขกหวานมาก ของอยู่นี้ค่ะ
<laughs> คนนี้คือเจ้าของนะครับ <laughs> เจ้าของสวย อ่ามะละกอก็สวย ลูกสวยมาก ต้องเอาลูกเขาเรียกว่าต้อง เอาลูก เล็กออกมันจะได้ลูกมันจะได้โต
ใช่อาจารย์มาช่วย
ร้อยมันดก
แล้วมาช่วยปิดเลยนะอาจารย์อาจารย์ดูนี่นี่ดูนี่ต้นนี้
อันนี้อันนี้อะไรมากินอ่ะกระรอกมากินฮะ
ใช่ยังเขียวปิดอยู่เลยคือ
นี่มันสุกแล้วน่ะ
ใช่ข้างในมันแดงไง
อ่า
ข้างในมันสุก
เอามาเราตามเจ้าของ ตามเจ้าของสวนไปดูนะครับว่าในสวนมีอะไรบ้างโอ้มะม่วง
อันนี้มะม่วง
เขียวเสวย
เออไม่ใช่ค่ะมะม่วงเอออะไรนะ
อกร่อง อันนั้นนะครับ <laughs>
มะม่วงอะไรไม่รู้อ้าวเรากว่าจะนึกออกแล้วมาดูแขกดำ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 
อันนี้ก็เป็นแขกดำเหรอครับ
อันนี้อันนี้แขกดำตัวเมีย
โอ้ โอ้อันนี้ก็มะละกอ
อ่าแขกดำแต่ตัวเมีย
มะละกอ ส่วนนี้เขาปลูกแต่มะละกอกัน
อันนี้
เยอะมาก
ฮอลแลนด์ตัวเมีย
ฮอลแลนด์ตัวเมีย
อืมนี่อาจารย์อันนี้ดกจัดนะ
ดกจัด หักไปแล้ว
ต้นต้นนี้หนึ่งแต่ลูกใหญ่ๆๆทั้งนั้นเลย
อ่าอ่าลูกนี้ยาว อันอันนี้ยาวยาว อันนี้คนละพันธุ์ใช่ไหมครับ
อันนี้แขกดำค่ะอันนี้ที่จริงมันเยอะมากแต่ว่ามันหน้าร้อนอ่ะ
อันนี้แขกดำ ใช่ใช่จริงลูกมันต้องใหญ่กว่านี้เนาะ แขกดำ
ใช่คนรถก็
แขกดำที่เขาไปทำมะละอ่าส้มตำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยอาจารย์
ส้มตำ โอ้โหอันนี้ก็สุกแล้วนะ
อาจารย์
อ๋อ นี่แทบว่าจะแบบกินกันไม่ทันเลยเลยนะครับเนี่ย
เอาไปนะ
สุดยอด นี่เป็นงานอดิเรกของเจ้าของสวนใช่ไหม <laughs> หรืองานจริงจัง <laughs> มีความสุขครับเลิกงานมาแล้วก็มาดูพริก มาดูพริก อันนี้ระบบใช้น้ำหยดใช่ไหมครับ
ใช่
น้ำหยด
มีน้ำพุ่งอยู่ <laughs> ทัน
เออ น้ำหยด อันนี้กล้วยครับ กล้วย
เลยปรีไว้ให้ผู้ชมนะคะ
กล้วย อันนี้เอาไปยำก็ได้นะครับ เอาไปต้มก็ได้
ไปไหมอาจารย์
ไม่ครับ <laughs> เอาไปกินกับขนมขนมจีนก็ได้ อันนี้สุกแล้วนะครับมะละกอ สุกแล้วนะ สุกแล้ว หรือว่ามันเหลือง มันมันสุกแล้วนี่มันแก่แล้ว
มันก็อาจารย์ก็ถ้าเลี้ยงไว้นานๆมันก็
อ่า อย่างลูกนี้
มันก็จะยิ่งสุก
ลูกนี้ปล่อยให้โจรมาทำลาย <chuckles> สุดยอด ยาวไป อืม ยาวไปสุดโน่นเลย มีมะพร้าวด้วยนะครับ มะพร้าวน้ำพันหอมใช่ไหม โอ้มะละกอ
อันนี้กล้วยหอม
กล้วย กล้วยหอม
หอมหอม
กล้วยหอมนะครับ นี่กำลังเล็กๆอยู่นะฮะ
อ่ะดูตัดหน่อยนะคะ
ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ออกลูกแล้วใช่ไหมครับ ถึงตัด
อันนี้ไม่ติดแล้วค่ะ
<chuckles> ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดลูกแล้วค่ะ
ไม่ติดแล้ว ไหนโชว์โชว์โชว์อีกทีสิครับ โอเค สวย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 
กล้วยหรือคนถือคะ
ทั้งกล้วยและคนถือ
คนถือเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
<chuckles> สวยครับ สวยสวยสวย เอาไปอ่ายำผู้หญิงก็บำรุงน้ำนมให้กับคนหลังคลอด
อ่าอันนี้กล้วย อันนี้กล้วยเน่าคล้ายๆน้ำว้า
อันนี้กล้วยกล้วยอะไรครับกล้วย
น้ำว้าอะไรนะน้ำว้าจำหรืออะไรสักอย่าง
น้ำว้าใช่ไหมครับ ผมก็ว่าอยู่
แต่เวลาเวลาแก่แล้วลูกมันจะสีดำ
ไม่ อ๋อ
สีดำออกน้ำตาลน้ำตาล
ไม่ใช่ตานีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเวลาสุกมากๆอ่ะขั้วมันจะร่วงมันลูกมันจะร่วงหลุดออกมาจากจากเง่าเครือมันอ่ะ
อ๋อ
ปกติแล้วมันจะไม่หลุดใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยอันเนี้ยมันจะหลุดแต่ลูกมันจะใหญ่
อันนี้ก็มะละกอมะม่วงนะครับมะม่วงลูกดกมาก
อันนี้ อันต้นนี้เรียกพันธุ์ต้องไปฝั่งนู้นดีกว่าจ้ะอันอันนี้แขกดำ
แขกดำ
อืมแขกดำตัวตัวผู้
ถ้า
แขกดำกระเทย
แขกขาวไม่อ่ะมามา
แขกดำกระเทย
แขกขาวมาไม่ได้นะ ต้องเป็นแขกดำ
ไม่ได้ต้องแขกดำดูได้ยังไงกระเทยง่ายๆอันเนี้ยขั้วหนึ่งมันจะมีได้หลายลูก
แขกดำกระเทย อ่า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 
เนื้อมันเนื้อมันจะหนาจะหวานเอาสุกเอาสุกเยอะๆอ่ะมันจะได้หวานๆก็อันนี้ก็ไปเก็บกันได้นานๆจ้ะลูกนี้น่าจะดูละลูกนี้สุกไหมสุกกว่าเพื่อนไหม
ไม่ไม่แน่แน่แน่ใจ ต้องให้เจ้าของสวนดูฮะ
ไม่มันก็แดงกว่าอันอื่นปะล่ะ
<chuckles>
ต้นเนี้ยเรื่อง
เออ จ้า มันก็ได้หมดแหละครับเนี่ย
ต้นนี้
มันก็สุกมันก็แก่แล้ว
อันนี้ดีกว่าอาจารย์ นี่นี่อาจารย์เอาลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้สำหรับอาจารย์กิติศักดิ์ ลูกนี้นะคะ
<laughs> ลูกนี้ไม่ได้ครับ ลูกนี้ไม่ได้
ลูกนี้สำหรับอาจารย์กิติศักดิ์โดยเฉพาะเลย
ลูกนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ มันไม่ได้ขนาด
ให้ไปห้าลูก
ลูกนี้ไม่ได้ ไม่ผ่านครับ <laughs> ไม่ผ่าน
เราไม่ผ่าน เก็บไว้ไม่ผ่าน คือเพิ่งเห็นนะห้องนี้ลูกนี้เลยว่ะ อือหือนี่
อืม
ตาย ใช่ตามอาจารย์
แบบนี้ใช่ไหมที่ที่ตัดเอาไปฝากร้านเขาขาย แบบประมาณนี้ใช่ไหม
เอ่อ ก็แดงๆเนี้ยอาจารย์ แต้มแดงมันจะหวาน
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืมต้นมันจะหวานกว่านี้อีก
ต้นเนี้ยคือย้าย
อันอะไรเครืออะไรครับ เครือ
เอ่อเล็บมือนาง
อ๋อแต่ยังไม่ออกเครือนี่ รอรอ
ตัดไปแล้วสองเครืออาจารย์
อ๋อตัดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้เลี้ยง
ไปสองเครือ
เลี้ยงหน่อไว้แล้ว
ขายเครือละ ใช่เดี๋ยวหนอ
อันนี้เล็บมือนางนะครับ เล็บมือนาง
ขายไปเครือละสองเลย
เล็บมือนายไม่ได้นะ ต้องเล็บมือนางนะครับ
โน่นโน่นโน่น
อันนี้ก็กำลังจะออก จะออก
ต้นนั้นมันกล้วย
อันนี้กล้วยน้ำว้า
มุก
ฮะ
อันนั้นหักมุกค่ะ
หักมุก หักเพชรไม่ได้แล้วต้องหักมุก
ใช่หักมุก
โอ้มะละกอสุดหูลูกหูลูกตา ว่าเจ้าของผิวสวยสวยกินมะละกอทุกวัน
จ้าโน่นโน่นดูน่ะเมื่อเช้าเขาเก็บไปถุงไปแล้วเนี่ย
อะไรครับมะม่วงหรือ
อันนี้เดี๋ยวอะไรนะ แก้วขมิ้น
อ๋อ แก้วขมิ้นเหลือง
แก้วขมิ้นกำลังสุกนะอาจารย์
ๆกี่ปีครับเนี่ยถึงอ่าผลผลิตออกมา
ประมาณน่าจะ
กี่ปีครับเนี่ย ต้นนี้ปลูกกี่ปีครับ
น่าจะสามปีได้ค่ะ
สามปี
มะม่วงเนี่ยน่าจะมี
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับสามปี
ใช่ค่ะปลูกรุ่นเดียวกัน ไม้หา
มัน อ่าแค่ว่าไม่ได้เดินทุกวันไง
อาจารย์โน่นโน่น
โอ้อันนี้ก็ดกมาก อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องเป็นน้ำว้า
ใช่ค่ะน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับ
อันนี้เขียวสามรสอาจารย์
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เขียวเสวย เขียวสามรส
ใช่ค่ะเขียวสามรสอาจารย์ดูขั้ว ขั้วยาว
อืม อันนี้กี่ปีครับอายุ
อันนี้อายุอายุครูก็เยอะแล้วอ่ะ
<laughs> อายุมะม่วงต้นนี้ครับ
อายุมะม่วงตอนนี้ก็ตั้งแต่ น้ำลดปีห้าสี่ค่ะ
น้ำลดห้าสี่ห้าห้า ห้าหกเจ็ดปี ไม่ใช่สิ ห้าสี่หกสิบปีแล้วอะ
เก้าปีห้า
นี่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้สวยมาก
เดี๋ยวจะตัดใบอาจารย์ ปลูกไว้แบบก็ดีกว่าให้มันยากขึ้น
ยอดพริกนะครับ
จานนี่อันนี้เขียวใหญ่อาจารย์
อันนี้ก็เขียวใหญ่
มันเริ่มมันเริ่มจะแก่แล้วอาจารย์
อันนี้ก็สิบปีใช่ไหมครับสิบปีเหมือนกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันค่ะใช่
อืม
โอ้ยเมื่อเช้ามากูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
อืม
เดินทุกวัน
นี่ถ้าผมกลับไปอยู่บ้านนะผมก็จะลงแบบนี้ละครูแล้วก็ค่อย
อืม
ค่อยมากินผลผลิตเอาตอนที่
นี่อาจารย์อันนี้
กวัยเกษียณอย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้ก็ ก็น่าจะฮอลแลนด์เหมือนกันนะ ฮอลแลนด์
น่าจะ
แปลกๆนะ แต่อันนี้เหลืองกระบี่อาจารย์ เหลืองกระบี่นี่ ก้าน ก้านม่วง
ส่วนนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีมะละกอหลากหลายสายพันธุ์มาก
อันนี้ก็เหลืองกระบี่
มะนาวก็มีนะครับมะนาวอันนี้ มะนาวก็มีอันนี้อะไรครับข่า อันนี้ก็มะละกอเหมือนกัน
นี่อันนี้ก็เหลืองกระบี่ อันนั้น
อันนี้ก็เหลืองกระบี่
อันนั้นน่าจะ
อันนี้เหรอครับ
อันนั้นมันตัวเมียพันนี้ สองต้นน่ะตัวเมีย
อืม
ไอ้ลูกโป่งๆเนื้อจะบางๆอันนี้ก็ตัวเมียโอ้โหแต่ต้นดีจริง
อันนี้จำแนกจากอะไรครับ ตัวเมียตัวผู้เนี่ย ขนาดลูกลักษณะลูกใช่ไหมฮะ
ๆหนึ่ง ลักษณะลูกทั้งเนื้อและทั้งทั้งดอกมาอาจารย์
อ๋อ
ดอกมันจะ อ้วนๆแล้วก็จะมี แต่ สีเดียวมันไม่มีแบบเกสรตัวผู้ข้างบนด้วย อืม
อ๋อ
ตัวผู้ เออมันจะอ้วนๆเดี๋ยวไปดู
เนี่ยเซียนมะละกอเลยฮะ
พอปลูกมาปลูกไปอาจารย์ที่แรกก็ แต่ก็ปลูกมานานแล้วนะ ไอ้ไอ้ต้นนู้นน่ะลงดินอาจารย์ดูต้นลงดินเห็นไหม ต้นลงดินปลูกจาก
อืม
ปลูกในหลุมเลย
ใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก
ใช่ ไอ้ต้นที่ ไอ้พวกเนี้ยมันมันปลูกในถุง ในถุงมันก็จะ
อันนี้ตั้งชื่อสวนว่าสเปนแลนด์ใช่ไหมฮะ
สวนสเปน
สเปน
บ้านสวนสเปนดีไหมอาจารย์
บ้านสวนสเปนดีครับ ดีดีดี
ลูกลูกชื่อสเปนค่ะ
อันนี้อะไรครับ ไม่ไม่อ่า
ไอ
มะกอก
ไม่ เออ
มะดัน
ไม่เออไอของผมมาจาก
ขมขม
ของ ช่อช่ออะไรนะกินกินกับน้ำปลาหวานอาจารย์อะไรนะสะเดาเออ
อะไรเอ่ย อ๋ออ๋ออันนี้ลูกสะเดาเหรอครับ
ใช่อาจารย์
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยลูกสะเดาน่ะผมเคยเห็นแต่ยอด
นี่อาจารย์เต็มเลย ผมไม่ได้เก็บนะ
อ๋อเป็นสะเดาอีกพันหนึ่งเพราะว่าที่บ้าน ที่ต่างจังหวัดมันมันจะเห็นอีกพันหนึ่งพันแบบ
อันนี้สะเดามันอาจารย์
พันใหญ่ ใหญ่มากเลย
จะไปตัดยอดมัน ผมไม่อยากให้มันสูงเพราะสูงมันตัดยาก
อืม ใช่ใช่ใช่ต้องตัด ให้มันแตก
วันนั้นเพื่อนมากูก็ แอคหน่อย
อันนี้ก็มะละกอเหมือนเดิม
อันนี้เอาพูด มันดกทุกต้นแหละอาจารย์
มะละกอดกทุกต้นครับดก
มันดกทุกต้นอันนี้มันไม่ค่อยมีว่าหนึ่งมันก็หลายปีสองแล้วมันก็
ดกทุกต้น
โหล
ใช่ ถือว่า ถือว่ามีผลผลิตตลอดปีครับเนี่ยมะละกอ
อ๋อ เนี่ยต้นนี้โคตรดกเลยเนี่ยดกเลย ดกมาก
เนี่ยแทบ อันนี้ก็มีแมวขโมยซะแล้วกระรอกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะ สุกแล้ว
อ๋อมันกินไปแล้วเหรออาจารย์
ใช่ใช่เนื้อสุก
เมื่อเช้ากูก็มาดู กูมาดูแต่ว่ากูไม่ได้เด็ดไป
อ๋อ ทุกเช้าครูก็จะมาดูใช่ไหมครับว่า ต้นไหนมัน
การผัดกัน
อันไหนได้แล้วใช่ไหม
เช้าเดี๋ยวเช้า
ใช่ มันขโมยไปแล้ว
ถ่ายได้ วิดีโอตัดได้ไหมอาจารย์
ถ่ายจากนี้ก็ได้
อ๋อนี่ไงอาจารย์ถ่ายให้ดู กูไม่ค่อยได้รูปเลย
โอเคครับ
อุ้ย หลุดมือ
น่ะ อันข้างใน ข้างในก็ถือว่าสุกแล้ว
ใช่ แล้วก็
ที่ฟันผมมาปลูกแบบ
อุ้ยนี่อาจารย์ดูติดูติ
ใช่ โอ้โห มันแบบโดนขโมยมาตั้งนานแล้ว อัน อันนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วเผลอๆ
อืม
มันจะมากินต่อ
ใช่เมื่อวานนี้ถ้าเมื่อเช้าเดินมาตรงนี้ก็ นึกว่าเมื่อเช้าเขาแจกอะไรให้นักเรียนไงก็รีบ
อืม รีบไป
รีบไป ไม่ได้แวะไหนเลยเมื่อเช้าจัดกระเช้าด้วย
โอ้ ถือว่าผล ผล ผลผลิตเก็บทุกวัน <chuckles> เก็บทุกวันครับ
ทุกวันเช้าเย็น
เช้าเย็นเลยใช่ไหมทุกวัน
เย็นจะเยอะนะเมื่อเช้าก็ได้สามกระป๋อง
เพราะตอนเช้ามัน มัน มันเวลาจำกัดเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็กล้วยครับเนี่ยกล้วย
กล้วยน้ำว้า
กล้วย กล้วยน้ำว้า โอ้ปุ๋ย ปุ๋ยทั้งนั้นเลยฮะ ปุ๋ยทั้งนั้นเลย อันนี้ก็มะละกอ อันนี้ก็มะละกอ อันนี้ลูกเล็กหน่อย อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์แค่กลายพันธุ์หรือว่า พันธุ์ตัวผู้ไม่ใช่
ตัวเมียจ้ะ
ตัวเมียแต่ลูกมันเล็กอ่ะ
ก็น่าจะตัวเมีย อืมแต่ไม่ใช่กระเทยอันนี้กระเทยจ้ะ
อ่าเพราะดูจากกิ่งที่มันออกใช่ไหมฮะ
ก็ดูจาก
ก้านที่มันออก
ดูจากดอกดูจากดอก
อืม
อย่างนี้ไงกล้วยยกเอ้ยกล้วยเล็กกลาง
กล้วย
เหมือนต้นหักนี่นะ
อ๋อ ก็ขยายพันธุ์ต่อ
ร้อนจัง ร้อน
กล้วยนะครับ อันนี้ปลีกล้วย อันนี้ อันนี้ทิ้งไปแล้ว <chuckles> อันนี้ก็มะละกอ มะละกอ ในสวนนี้มันมีแต่มะละกอตลอด มันมีแต่มะละกอ อืม
จานนี้เพิ่งตัดเลยเนี่ย จานเนี่ย เพิ่งตัดเลยเมื่อวานเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
ตัดแล้วทำไมทิ้งไว้ที่นี่ล่ะครับ
ก็จะทิ้งไว้ที่นี่
<chuckles>
นี่อาจารย์ดูกล้วย ครูเอานี่ไป
มีความสุขครับสวน
ตอนนี้อยากจะตัดมันแต่ยังไม่ได้ตัดตรงนั้น ไม่มีเวลาอาจารย์อันนี้กล้วย เทพรส
กล้วยเทพรส ปลีกินได้ไหมครับ
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินใช่ไหม
ปลีมันจะสีม่วง
อา
กล้วยเทพรสแล้วก็
ครับ
ลูกมันก็กลิ่นคล้ายๆกล้วยไข่ กล้วยคล้ายๆกล้วยไข่คล้ายๆกล้วยหอม
อืม ลูกมันจะเล็กใช่ไหมครับ
ลูกมัน
แสดงว่าลูกมันเล็กแล้วแน่ ๆ เลย ไม่ใหญ่
ก็ ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่ชำนาญในกล้วยนะ
<chuckles>
แต่ถ้าปลูกเอาไว้ทำกล้วยตากมันน่าจะหอม
ดีครับ ดี ๆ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 
เมื่อวานนี่ครูมาแอบ ตัดที่ลูก
นี่ครับ ปุ๋ยทั้ง ปุ๋ยทั้งนั้นเลยครับ อ่า ที่เป็น ใบไม้ อ่า เขาว่าอะไรนะครับ อันนี้มันตายแล้วเหรอครับต้นเนี้ย มันล้มไปแล้วอะ
กล้วยมันก็อาจจะยังได้อยู่ ถ้า
ถ้าอันนี้ น้ำเลี้ยงมัน มันมันได้
ใช่ถ้ามันไปได้ก็น่าจะ น่าจะยังไม่ตาย
ใช่ น่าจะยัง
อาจอาจจะ อาจกำลังจะไม่ไหวแล้วอะ แต่ครูก็ว่าอยากจะให้มันใหญ่ขึ้น อาจารย์จะไปกินไหมนะ
อะไรครับ
กล้วย
มันดิบอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็บ่มอยู่กัน
มันดิบอยู่เหรอ มันดิบอยู่ สุดยอดครับ น้ำมีตลอดปี
อาจารย์ถ่ายรูปให้หน่อย มาสวนไม่ค่อยได้รูปหรอกมาคนเดียว อืมอาจารย์ตรงนี้ไม่มี ต้นเล็กสองก็เนี่ย
ถูก ถูก พริกไทยขายได้ตลอดครับ
ใช่เราขายแห้งไม่มีเสีย
ถูก
มะละกอนี่ขายไม่ได้ก็ อาจารย์ดูโน่น อะไรนะสีม่วงเห็นไหม มันพันเดียวอะต้นเหลืองเนี่ยอะไรนะ
สี สีม่วง
เอ่ออะไรนะอาจารย์ต้นนี้เรียกอะไรนะ แต่มันสีม่วงต้นนั้น
อ๋อ อ๋อ ๆๆ
อืมอืม
ๆ ดอกสีม่วง
อืม เหลืองเหลืองอะไรนะเหลือง
ตรงนี้ครูต้องปลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ กระต๊อบไว้ตรงนี้ <chuckles> ใช่ต้องปลูกกระต๊อบไว้ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยที่ปลูกกระต๊อบไปเลย
ก็ขอถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ก็สาธุครับ ครูถูกอยู่แล้วครับ คนขยันอย่างครู
อาจารย์ดูต้นนั้นนะ มันเป็นพันธุ์ออกง่ายเห็นไหม ช่วงนั้นครูรดน้ำมันดีหน่อยเห็นไหมดูตรงคอเห็นไหม
อ่า ต้นไหนต้นนี้ต้นนี้
ต้นฝั่งนู้นนะคะ ที่ครูตัดไปลูกนึงเห็นไหม
อ่าฮะ
มันมันเริ่มออกกันไหมมันเริ่มออกนะครูก็เริ่มเริ่มไม่ได้รดมันอีกนะ
อันนั้นใช่ไหม
เนี่ยต้นริมที่เราตัดลูกมันเนี่ย
อ่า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 
ดูเห็นไหมมันขาดไปไหม
อ่าฮะ
ครูไม่มีเวลา แล้วพอได้รดมันมันก็ออกมันเป็นพันธุ์ออกง่ายจ้ะ
โอ้โหสุดยอดครับมะละกอ
ก็ในหลวง ท่านตรัสว่า
พี่สาวครูปลูกกล้วย ครูปลูกมะละกอเออโอเค พืชแบบ
ที่จริงครูตั้งใจปลูกมะนาว แต่ว่ามะนาวกว่าจะได้ผลใช่ไหม
อ่า
ครูก็ลงอย่างอื่นก่อน
คือมะนาวมันต้องดูแลนิดนึงอะครับผม แต่ถามว่ามะนาวอ่ะ ช่วงหน้าร้อนอ่ะ มัน ผมก็ไม่ถึงเหมือนกันนะ คุณต้องใช้ไม้
อาจารย์จะพบไม้ วันนี้หมายถึงพบไม้วันนี้เจ้าก็ที่ก็
ไม้แล้วก็มีกระชอนนะฮะครู
นี่ครูก็มี
อืมมะม่วงนี้ดกมากครับ ดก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 จริง
มาสักลูกเลย
ๆ ดูครับ ดูความ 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 อ่า พยายามของเจ้าของสวนครับ ดูครับ <chuckles> ลูกนั้นก็สุกครับ
จานลูกไหนสุก
สุก
ลูกไหน
สุกถูกแล้ว
ลูกลูกในกับลูกนอกอันไหน
ลูกนอกครับ ลูกนอก
อ๋อจะเปลี่ยนตำแหน่ง
ฝั่งนี้มันสีมัน สว่าง สุก
โอ้โหฝั่งฝั่ง
ระวังก้นถัง
แล้วต้นนู้นน่ะอาจารย์อันนู้นน่ะ อ๋ออันนี้คือลูกริมมะเนี่ย
ใช่ใช่ลูกริม ลูกโนนเขาค่อยมาเก็บพรุ่งนี้
อืม ฝั่งครูมันไม่เห็นไง
แล้วครูเก็บนี่ครูเอาไปไว้ที่ไหนล่ะครับ อย่าบอกว่า
ครูก็
แช่ตู้เย็น อย่าบอกว่าแช่ช่องฟรีซ
จะไม่ ไม่ไม่ไม่เช้าครูก็ไปส่ง
อ๋อไปส่งใช่ไหม
บ้าง แต่เมื่อเช้ายังไม่ได้ไป จะใส่ตู้เย็นไว้เมื่อเช้าไม่เคยใส่แต่มีเมื่อเช้าวันเดียว อาจารย์ไอ้ข้างนู้นเป็นไงน่าเก็บไหมสุกยังหรือไว้หนึ่ง
พรุ่งนี้ก็ได้มั้งครับ
แล้ว
ไอ้พรุ่งนี้ก็ได้
อืม
แต่ถามว่าเก็บได้เลยมันโดนเจาะแล้ว
เหรอ
ใช่โดนเจาะแล้วครับ
ต้นลูกไหนอาจารย์
ลูกเนี่ย ลูกที่อยู่ท้ายเนี่ย ท้ายเนี่ยฮะเนี่ยที่เห็นเนี่ย
เดี๋ยวนะอาจารย์บอกนะ
ที่อยู่ นั่นแหละ นั่นแหละ ลูกนั้นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้
นี่ นี่ เนี่ยนะ
ใช่
เนี่ย อืม
โดนขโมยแล้ว
อาจารย์รับนะ นี่เหลือกระบี
มันแค่ว่ามันมาเจาะมันรูปหัวใจเลยเลยเนี่ย
อืม
ช่าง
เออ
ช่างคิดนะ
รูปหัวใจจริงอ่ะอาจารย์อีกสักทีดิ
รูปหัวใจ เนี่ย เจาะรูปหัวใจ
อืม
พริกครับ พริก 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 นี่ทำต้มยำได้สบายเลยนะครับเนี่ย ตะไคร้มีข่ามี พริกมี ใบมะกรูดมี <chuckles> ทำต้มยำ <chuckles> ได้สบายเลย ดกจริงๆมะม่วง
อาจารย์เมื่อไหร่จะมากิน เอาไว้มากินมะม่วงแก่
เอาไว้ให้ว่างก่อน <chuckles>
วันนี้ เอาไม่ค่อยแก่ไปกินก่อน
น่าจะหลัง น่าจะหลังสงกรานต์ เพราะว่าสงกรานต์ผมก็จะกลับ โอ้
เลยค่ะ มะม่วงสามรสนะคะ
อ่า พูดได้เลยครับมะม่วงสามรส
หวานอร่อยค่ะเวลาแก่แล้ว ลูกมันจะสีชมพูค่ะโดยเฉพาะตรงหัวมันจะเริ่มสีชมพูแล้วก็ สามรสจริงๆค่ะมีอมเปรี้ยวอมหวาน
อืม
สังเกตง่ายๆขั้วมันจะยาว
อะฮะ
แล้วก็จะดกนะคะ
ๆ ดกมากครับ ดกมาก
อ่าปีนี้ยังไม่ค่อยดกทุกปีเนี่ยด
ใช่
กดก
ๆ ดกมากจน
ลูกใหญ่มาก
ดกจนแบบ ถ้าดกอะ อ่า ลูกจะพาจนต้นลงดินเลย
ต้องเอาไม้ค้ำอยู่เลย
ใช่ ๆ ๆ สุดยอดครับ สุดยอด เนี่ยครับ ความตั้งใจของเจ้าของสวนที่เขาได้วางแผน เอาไว้ดีครับ พอหลังจากที่ เกษียณนะครับ ก็มาทำเกษตร ดีใจครับ ดีใจ ดีใจ ตอนนี้ใช้เวลาก็ ออกลูกมาประมาณกี่รุ่นแล้วครับ?
กี่รุ่นแล้วใช่ไหมแต่โอ้โหมันก็หลายรุ่นแล้วอาจารย์
หลายรุ่นแล้วเนาะ
ประมาณสามปีมันออกแล้วอ่ะ
อา สาม ปีก็ถือว่า
สามปีมันออกแล้วอันนี้มันปลูกตั้งแต่ปีห้าสี่
ห้าสี่ ใช่ๆถึงว่าลูกไม่ใหญ่
สามปีมันก็ออก
แต่ผลผลิต ให้ผลผลิต เยอะมากครับ เยอะมาก
อันนี้ยังไม่แก่ค่ะ
เนี่ยครับมะนาวครับมะนาว อันนี้มันต้นเล็กๆอยู่นะครับมะนาว มะนาวปลูกแซมเอาไว้นะครับ ตะไคร้ จะมาดูต้นต่อไปครับ ต้นต่อไป อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นคนละพันธุ์ลูกมันก็จะเล็กลง หน่อยหนึ่งคนละพันกับ คนละพันเอาอันนี้ อันนี้เป็นพันธุ์เดียวกันสามรส ดูสิครับดูลูก ลูกใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะโอเค ดูลีลาเจ้าของสวนเดินข้ามร่องนะครับ สุดยอด สุดยอด